อะไรครับ ปลานิลตัวแรกของมื้อนี้มาแล้วครับผมนี่ ปลานิลปลานิลปลานิลเอาโอเค โอ้ยบักใหญ่เลย เป้งๆเลยนี่ เห็นไป โอ้เปียงๆเลยเห็นปะบัด เห็นไป โอเค โอ้สุดยอดเอาปิดก่อน มาอีกแล้วนี่หนึ่ง ตัวสวย ฝ่ามือเลยเนาะนั่นเนาะ
แม่น
โอ้ตัวไทยเดียวกันเลยงามๆเลย เจอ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  เห็นปะ เร็วกว่านะ อยู่แท้อันบ่บ่นี่ อยู่แท้บ่ ฮะปาดกดข้าวมันยังมาอยู่อยู่ไอ้หยังมา มาบ่หมานครับบ่หมานแน่ทุกคน <laughs> โอ้ มีตัวปะ ฮะ มีหรือไม่มี
นี่
มีอีก โอ้ยหยังวะ โอ้ย
อันมาแล้วมันบืดนะ
ตาย ไงบ่
นิ่ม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 
เออก็นิ่นละ ขึ้นมา ขามันขึ้นหัวแล้วจะให้มันลงไป เออขามันเจิดคางจะให้มันลงไปเลยให้มันเจิดมาเลยเบื้องเรื่องหลังนั่นน้ำ
นี่ครับ มีขั้นหนึ่งนี่
เบื้องหลังนั่นน้ำ
นี่มีขั้นหนึ่ง
เออไปไป ปล่อยมันไปข้างหลังลงไปใส่หรอกเข่งมือกันนะ ยังบ่ ฮะ เอาแม่เอาแม่ อุ้ยเอาเลยเอาเลย ยังอยู่หรอกที่ ยังบ่ เออ
ไอ้ป๋ายังหันล่ะ
เออป่ายังก็เอา ใส่คือว่ามันยัง <laughs> เอ้ยของแถมเอาโอเคโอเคเดี๋ยวอะไรกันดู เอาเลยเอาเลย ตัวใหญ่ปะ เออเอามาโซ่กันดู นี่ดิ เออตัวสวยตัวสวยเอาลงลงเร็วๆจะได้เอามาปั้นเนี่ยไหม ยังบ่ ยังบ่
บ่ยังอยู่บ่แต่ตัวน้อย
ยัง ฮะ ตัวน้อย
อยู่นาก่อนเมีย
มาแต่โดนเลยแม่สิก้อนเหี้ยจังได น่ะกับปลานิ่นปลานั่นแหล้วเนาะเอามาส่งเบิ่งกันน่ะให้เพิ่นเบิ่งดู นี่ดิแต่ละเออ <laughs> เอาโอเคเขาก็เอิ้นปลานิ่นคือเก่านี่แหละบ่ได้เอิ้นปลาแนวอื่นเด้อ จัด เออเอาเลยเลย เอามันยังปลานิ่นบ่หมดเท่านั้น ฮะ เออนิ่นนั่นนะ เอามาโซ่เอามาโซ่ เอามาโซ่เพื่อนๆทั้งบากกันเฮ้ยนี่เดี๋ยวหลานชายเป็นผู้วัดให้มื้อนี้มีตัวซอยมาครับมื้อนี้ครับผม ไปครับลุยต่อครับ เอาเลยเอาเลยขึ้นขึ้นอือยังบ่ ตัวใหญ่พร้อม
แม่น
<laughs> ว่าแล้วครับ หันมาเบิ่งตัวซ้ำไหนบัว บัวบัวบัวโอ้ย ตัวใหญ่เอามาเบิ่งกันล่ะคือว่าใหญ่คักแท้ โอ้ยตัวใหญ่พร้อมห้าง
ม
หลานชายว่า
ี มึงเบิ่งปากมัน
เอ้ยปากถีบมาเลย เนาะ ครับผมตอนนี้ก็สิกลับแล้วครับผมเหยื่อเบิดนะครับเหยื่อเอามา หน่อยๆนะครับเหยื่อเครื่องชุดนะครับเอามาก็ได้ครับผมก็เลยสิกลับแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ บ่ายสองโมงสองโมงครึ่งนะครับสิกลับแล้วครับผม มื้อนี้บ่ได้อยู่ในไม้ ต้นยูคาคือเก่านะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าอยู่จุดใดนะครับผมไปไปเบิ่งนำกันครับ ผมจุดที่อยู่ก็เป็นจุดนี้แหละครับผม จุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหม่องต้นยูคาพูนต้นยูคานะครับหม่องกระเจ้าอยู่พุ่นนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาน้ำน้ำคู่นี่นะครับนี่ เลี้ยวเข้ามาก็อยู่จุดนี้ ตรงกับ จุดที่ต้นไม้ยางลาบหลายๆนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวไปให้เบิ่งผลงานครับผมผลงานมื้อนี้นะครับ ว่าสิ เป็นจังไดนะครับบ่จำเป็นต้องจะอยู่ต้นยูคานะครับผมตอนนี้ ผมก็มาเบิ่งนะครับ ตอนนี้สิกลับเลยครับนี่สองโมงกว่าครับผมมากะสี่โมงเช้าครับมื้อเช้านี่ก็มาสวยจักหน่อยครับผม นี่นะครับ นี่ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม นี่ครับ แล้วครับผมไป ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านใดเข้ามาติดตามรับชมครับผม บ่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับแต่ว่าท่านใดเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามนำด้วยครับผม ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ